ฟืบ ปาดเดียวคือหลุดเลยง่ายมากอะ How to วิธีลบมาสคาร่ากันน้ำที่ง่ายและไวที่สุดภายในแค่ สาม วิเองอะใครที่เกียจมานั่งถูจนเจ็บตานะ กด save คลิปนี้ไว้เลย นี่คือมาสคาร่า remover ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ หัวแปรงเขาจะมาเป็นซี่พร้อมเข้าซอกเข้ามุมตามโคนขนตา เวลาใช้ก็คือปัดไปได้เลย แค่ปัดอะ แล้วก็รอเขาละลายแป๊บหนึ่งไม่มีอะไรซับซ้อน ปกติแวร์จะใช้มาสคาร่ากันน้ำตลอดเลยนะคะ แต่กว่าจะล้างออกกว่าจะได้นอนคือเหนื่อยมาก พอมีสิ่งนี้แล้วชีวิตมันดีอะคนขี้เกียจต้องมี ไม่ต้องมานั่งถูนานเป็นชั่วโมงเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยแป๊บเดียวอะคือละลายแล้วเห็นปะฟืบ ปาดเดียวคือหลุดเลยง่ายมากอะ เนี่ยแค่นี้เลยเทียบให้ดูขนตาคือปัดมันแน่นมาก แต่ออกได้แบบไม่ต้องใช้แรงอะไรเลยอะตัวเนี้ยอ่อนโยนแพ้ง่ายก็ใช้ได้ไม่แสบตาด้วย ไม่มีแอลกอฮอล์น้ำหอมหรือว่าพาราเบนด้วยนะคะ ฝั่งนี้ชัดๆอีกทีนะ ฟืบ หลุดแบบปัดปุ๊บไปเลยอะ เนี่ยให้ดูตรงโคนขนตาคือเกลี้ยงเลยอะแกเชื่อเหอะตัวเนี้ยลบมาสคาร่ากันน้ำได้ง่ายแบบง่ายสุดแล้วอะและราคาน่ารักด้วยไปซื้อ